ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประจำวันที่ 1-15 กันยายนนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำก็คือผู้ที่เกิดในราศีมีน ราศีกรกฎ และชาวราศีพิจิกนะคะ โดย channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะธาตุน้ำใน2สัปดาห์ตรงนี้นะคะ จะมีเรื่องให้คุณได้ครุ่นคิดนะคะ ว่า ลังเลนะคะ จะยังไงดี จะตัดสินใจยังไงดี จะ ไปต่อจะพอแค่นี้ หรือจะเลือกทางไหนนะคะ คุณ ไม่แน่ใจนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่เคยชัดเจนเลยอะ มันมีแต่ความลังเลหรือทำให้คุณสองจิตสองใจมาตลอด นะคะ บางความสัมพันธ์ก็อยู่จนเหนื่อยใจมากๆแล้วนะคะ เคยเดินออกไป แล้วก็กลับมาให้โอกาสก็ยังเป็นแบบเดิมนะคะ คุณก็ไม่รู้ว่าควรที่จะยังไงต่อไปดี ถ้าสมมติให้ทำตามเสียงหัวใจก็คงต้องบอกว่าคนคนนี้คือคนที่คุณเองยังมีใจให้ แล้วก็เป็นคนที่คุณยังอยากที่จะ ประคับประคองต่อไปอยู่ แต่ถ้าถามถึงเรื่องเหตุผลคุณก็มีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลจริงๆนะคะ มันมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่รู้ว่าควรที่จะต้องไปทางไหนดีหรือตัดสินใจแบบไหนดีถึงจะถูกต้องมากที่สุดนะคะ ในช่วง 2 สัปดาห์ตรงนี้นะคะ energy ของคุณได้เป็น Devil แล้วก็เป็นไพ่Ten of Swords นะคะ 10 ดาบ คุณน่าจะได้ เจอเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่สบายใจมานั่นแหละนะคะ หรือว่าเจอเรื่องที่ทำให้คุณคิดว่าอ่ะอีกแล้วเหรอ เป็นแบบนี้อีกแล้วเหรออ่ะทำไมต้องเป็นแบบนี้อีกแล้ว อะไรเงี้ย อาจจะเจอเรื่องที่เคยเจอแล้วนะคะ ประมาณนี้ เรื่องประมาณนี้เราเคยเจอแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอ่ะนี่อีกแล้วเหรอ เสียใจอีกแล้วเหรอ ผิดหวังอีกแล้วเหรอ ในขณะเดียวกันเขาคนนั้นของคุณได้เป็นไพ่ Chariot แล้วก็ Seven of Swords นะคะ เขาเองเนี่ยยังคงทำอะไรตามใจตัวเองอยู่ ยังเป็นคนเดิม ยังเป็นคนที่แบบอยากทำอะไรก็ทำนะคะ ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยสนใจอะไรใดๆเท่าไหร่ ชอบทำอะไรลับหลังด้วยนะคะ ปกปิดหมกเม็ดเก่งนะคะ คุณอาจจะได้ไปรับรู้ความจริงนะคะ ว่าเขาเองเนี่ย พูดไม่จริงกับคุณนะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกเสียใจ แล้วก็ค่อนข้างเสียความรู้สึกใน2สัปดาห์ตรงนี้นะคะ ทีนี้ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำเป็นยังไงอีกนะคะ คุณเริ่มรู้สึกแบบเบื่อแล้วอะ แล้วก็หมดหวัง กับความสัมพันธ์นี้ คือไม่เชื่อเขาอีกแล้วว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะดีได้ เพราะว่าเขาทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจมาตลอด เป็นยังไงก็ยังเป็นอยู่แบบนั้น คุณเคยมีความคาดหวังว่าเขาสามารถเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ หรือเขาเองก็อาจจะมีความคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ แต่ว่าเอาเข้าในความเป็นจริงเขาก็ทำไม่ได้นะคะ ก็เลยทำให้ตัวคุณเองก็รู้สึกผิดหวังพอสมควร ถามว่าคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณช็อกนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่แฟร์กับคุณเลยอะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองทำดีทุกๆอย่าง เป็นคนที่ดีทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะให้สิ่งที่ดี พยายามทำดีกับเขา พยายามทำให้แบบเราทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมากที่สุด แต่ว่าแบบมันก็ยังจบลงด้วยอะไรแบบเดิม ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับตัวคุณเท่าไหร่ คุณเสียใจนะคะ แล้วก็คุณช็อกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่แสดงว่าในช่วง2สัปดาห์ตรงนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองเหมือนเริ่มดึงตัวเองกลับมาทบทวนแล้วว่า คุณควรจะเอายังไงต่อไปดี เพราะอย่างที่บอกถ้าสมมติเอาตามความรู้สึก คุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ยังเป็นคนที่ใช่หรือว่ายังเป็นคนที่ตัวคุณเองยังอยากจะไปต่อ คือยังเป็นคนที่คุณมีใจด้วย แต่ถ้ามองตามความเป็นจริงหรือมองตามเหตุผล คุณก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แล้วอะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้ว่าเขาอะ ปกปิดปิดบังอะไรบางอย่างกับคุณ เขารู้ว่าเขาเองก็ไม่ได้โปร่งใสกับคุณสักเท่าไรหรอก แต่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณเอาไว้แบบนี้ เนื่องจากว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ดีมากๆ หรือว่าเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบน่ารักกับเขามากๆจริงๆ ข้อดีของคุณหรือว่าส่วนที่ดีของคุณมันเป็นสิ่งที่เขาอยากที่จะ เก็บคุณเอาไว้ต่อไปนะคะ ถามว่ารู้สึกยังไงอีก เขารู้ว่าเขาทำไม่ดีหรอกนะ แต่ว่าอย่างที่บอกเขาก็ยังอยากประคับประคองคุณเอาไว้อยู่ดี เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะยังอยากที่จะมี choice มีตัวเลือก หรือว่าเขายังอยากทำอะไรตามใจตัวเองอยู่ เนื่องจากว่าเขาเองก็ยังอยากที่จะแบบ ออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ อยากรู้ว่าโลกข้างนอกมันเป็นยังไงบ้าง คือพูดง่ายๆคือยังรักอิสระอยู่ แต่ก็ยังอยากมีคุณต่อไปด้วย ธาตุน้ำคุณจะ take action ยังไงกับเขาคะ ในช่วง2สัปดาห์ตรงนี้ ด้วยความที่คุณยังมีใจอะนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ ดูจะทำอะไรที่มันขัดแย้งตัวเองเหมือนกัน เช่นสมมติคุณบอกว่าไม่คุยแล้ว เป็นอย่างงี้ไม่น่ารักไม่คุยแล้ว แล้วคุณหายไปสักพักก็อาจจะเป็นตัวคุณเองที่กลับไปคุยกับเขาใหม่ เพราะว่าคุณคิดถึง นะคะ กลับไปกลับมาอยู่แบบนี้ เขาล่ะคะจะ take action ยังไงกับชาวธาตุน้ำ2สัปดาห์ตรงนี้ เขาจะพยายามพูด ว่าคุณสำคัญยังไง หรือว่าเขาชอบคุณตรงไหน คือเขาจะพยายามหล่อเลี้ยงไข่ให้คุณยังคงไปต่อในความสัมพันธ์นี้ พยายามพูดสิ่งดี พยายามพูดในสิ่งที่เขารู้สึก และพยายามบอกว่าเขาก็ยังต้องการคุณอยู่ จะพยายามทำดีด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าแบบยังอยากให้คุณ อยู่ตรงนี้ต่อไป ในส่วนของบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ ซึ่งมองว่ามันขึ้นขึ้นลงลง ตลอดเลยอะ เหมือนเราได้ไปรู้แล้วนะว่าเขาไม่น่ารักกับเรา แต่เราก็ไม่ดึงตัวเองออกมาเพราะว่าเรายังมีใจ ซึ่งอันนี้ไม่ผิด แต่ทีนี้สิ่งที่มันจะตามมาก็คือเหมือนบางเวลาเราก็รู้สึกว่าเรารับได้ บางเวลาเราก็รู้สึกว่าเรารับไม่ได้ เช่นเรารู้สึกว่ายังอยากไปต่อเพราะว่าเรายังมีใจ แต่สักพักเราก็จะเหมือนแบบคิดเรื่องเก่าๆ แล้วก็เอามาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์จะแบบทะเลาะกันด้วยเรื่องเก่าหรือว่าเรื่องที่เราไปเจอด้วย มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้าง toxic นะในช่วง2สัปดาห์ตรงเนี้ย คือก็ไม่ไปไหน แต่ก็ยังทะเลาะกันอยู่ในเรื่องเดิมๆ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำ2สัปดาห์ตรงนี้ จริงมันยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ปล่อยมือกันไปแต่แบบ คุยกันไม่ดีเลยอะ หรือว่าพอแบบความสัมพันธ์มันจะดีตัวเราเองก็เป็นคนที่แบบระแวงว่า มันจะดีจริงๆไหมเราให้โอกาสเขามาหลายรอบแล้วเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นบทสรุปซินมองว่า2สัปดาห์ตรงนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้าง ซับซ้อนนะคะ แล้วก็ ขึ้นๆลงๆ อารมณ์อะนะ ขึ้นๆลงๆได้ตลอดเวลาทั้ง2คนเลย ถึงเขาจะพยายามอยากที่จะให้เรายังอยู่ตรงนี้ต่อไปอะ แต่เขาเองก็ ไม่ได้สม่ำเสมอ มันก็จะมีบางทีที่เขาพยายามจะทำ แล้วบางทีเขาก็กลับไปเป็นตัวของตัวเอง เขาก็มาๆหายๆ ส่วนเราเองก็อยากอยู่ พอเขาบอกให้อยู่เราก็อยู่ แต่พอเขาหายไปเราก็ เริ่ม panic หรือว่าเริ่มคิดไปต่างๆนานา แต่ถามว่าเราตัดสินใจอะไรไหม เราก็เหมือนยังไม่พร้อมจะเดินออกมา เรารู้แหละนะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี แต่ว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเดินออกมา เพราะว่าเรายังรักเขาอยู่นะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ เป็น general reading เท่านั้นนะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ